สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะพามาชมสวนข้างบ้านนะคะ อันนี้ก็ปลูกผักเอาไว้หลายชนิดแล้ว มีมะเขือ มีคะน้า แล้วก็มีมะละกอ มะละกอนี้ขึ้นเองนะคะ พอดีเมื่อก่อนตรงเนี้ย จะเป็นป่า แล้วก็เอามะละกอให้นกแล้วเม็ดมันก็หล่นๆอยู่ มันก็ขึ้นเอง พอขึ้นมาเราก็เอาไว้สักต้นหนึ่ง แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวก็จะเลือกเอาไว้นะคะ ที่มันขึ้นเป็นกลุ่ม แล้วก็ใส่ขี้ไก่ใส่ปุ๋ยลงไปเอาหญ้าสดๆ เวลาเรา ถากออกมาแล้วเราก็ปิดเอาไว้ให้มันมันก็โตขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มีดอกไม้ด้วย อืม บานชื่น ปลูกเอาไว้ให้สวยๆสดชื่นยามเช้าค่ะ ก็มีพริก นี่พริกก็ขึ้นเองนะคะ เอาขี้ไก่เอาปุ๋ยใส่ให้เขาไปแล้วก็รดน้ำ ก็จะ งามอย่างเงี้ย พริกอันเนี้ยถ้าเขาขึ้นเองตามธรรมชาติก็จะอยู่ได้นาน ไม่เหมือนกับพริกปลูกนะคะ เขาจะไม่ค่อยมีโรค นี่สวนผักค่ะ ก็จะมีต้นไม้เอาไว้ให้ชม ด้วย บอนสี สีชมพู อ่าอันนี้ หงอนไก่ค่ะ ยังไม่มีดอก นี่บานชื่น พริก อันนี้ก็ขึ้นเองนะคะ เอาเม็ดที่ว่าเน่าๆแล้วเราก็กินไม่หมดอ่ะ อย่าทิ้งแบบเอามาหว่านๆเอาไว้มันก็จะขึ้น อันนี้ค่ะมะเขือ มะเขือนี่ก็ขึ้นเอง อ่า อันนี้พริกด้วย นี่ก็เอาเม็ดมันมา หว่านเอาไว้อะค่ะ ที่เน่าๆอ่ะ คะน้า มีหลายอย่างเลยค่ะ ตรงนี้ มีดอกไม้ด้วย เดี๋ยวจะพามาดูแหนแดงนะคะ อืม อันนี้แหนแดง อันนี้เลี้ยงมาสักประมาณอาทิตย์กว่าแล้วค่ะ ซื้อมาสองกิโล แหนแดง ขยายได้สิบกะละมัง อันนี้เริ่มเริ่มขยายแล้วนะคะ แหนแดงถ้าพูดก็เลี้ยงเลี้ยงไม่ยากค่ะ ใช้ขี้งัว หมักเอาไว้ อันนี้ <laughs> ทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เกือบอาทิตย์แล้วค่ะ ยังไม่แดงเลย แหนแดง Azolla microphylla อันเนี้ย มันจะเป็น ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เป็นอาหารสัตว์ เป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้ ถ้าเป็นอาหารสัตว์เราก็เอาไปให้เขาทั้งสดๆอย่างเงี้ยค่ะ อาหารเป็ด อาหารไก่ ปลา ใช้ประโยชน์ได้เยอะค่ะ แล้วก็มี คุณค่าทางอาหาร แล้วก็ เป็นปุ๋ยที่ ช่วยให้พืชเติบโตเร็ว ถ้าเรามาทำปุ๋ยอ่ะ ก็เอามาตากแดด แล้วก็เก็บเอาไว้เวลาเราปลูกต้นไม้อ่ะ ก็เอาไปผสมดิน แล้วก็ใส่ในต้นไม้ก็ได้ค่ะ เอามาตากให้แห้งก่อน แล้วก็เอาไปโรยที่โคนต้นไม้ เป็นปุ๋ยอย่างดีเลย แล้วก็ประหยัดปุ๋ยไปอีก อันนี้ถ้าใครสนใจจะสั่งซื้อก็ได้นะคะ แต่ว่าขอขยายพันธุ์ก่อน ใครสนใจที่จะเลี้ยงก็ถามได้นะคะ แต่ว่ามือใหม่นะ เพิ่งเลี้ยงอ่ะ แต่ก็ ดีใจอยู่ว่า เออ ได้ได้ <laughs> เลี้ยงได้อยู่ เลี้ยงได้อยู่ อันนี้ก็ เพิ่งทำครั้งแรกค่ะ เพิ่งเลี้ยงครั้งแรก โชคดีที่หนอนไม่ลง นี่เขาจะมีหนอนลงด้วยนะคะ ถ้าว่าเราป้องกันหน่อยก็เอา เอาตาข่ายคลุมไว้ค่ะ พลู นี่ก็ปลูกเองนะคะ พลูต้นเนี้ย มีคนบอกว่าถ้าใครปลูกพลูอ่ะ จะต้องมือเย็น ใจเย็น หูนี่เย็นมากเลยนะคะเนี่ย <laughs> ปลูกแบบต้นใหญ่ ใครจะใช้อะไรก็ มาเอาไปได้นะคะ คลิปนี้ก็ คงจะ พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตาม ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ